สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง KAITOMKUNG อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ทุกคนอาจจะงงนะว่าทำไมพื้นหลังพี่ถึงเป็นแอปนี้ที่ไม่ใช่เกม Free Fire เพราะว่านี่เป็นแอปหาเงินออนไลน์ที่ได้เงินจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่แอปการพนันใดๆเลยนะทุกคนน้องๆสบายใจได้นะ มาดูกันก่อนว่าแอปนี้ โหลดยังไง ทำอะไรได้บ้าง ได้เงินยังไงก่อนอื่นนะคะก็ เราจะโหลดได้จากทั้ง Android และ iOS เลย เดี๋ยวพี่จะขึ้นหน้านี้ให้นะ การโหลด โอเค ต่อไปวิธีการหา coin นะทุกคนจะทำยังไงได้บ้าง ก่อนอื่นนะ ทุกคนก็เข้าไปที่การเชิญมุมขวาด้านบน แล้วก็ คลิกที่คำว่าผูก แล้วก็ผูกรหัสของพี่ได้เลยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นวิธีที่น้องๆจะได้รับ coin นะ ต่อไปนะ coin นี้จะหาจากไหนได้อีก coin นี้นะคะ ก็จะหาได้จากการทำกิจกรรมภารกิจต่างๆ เห็นไหม ถ้าเกิดน้องๆผูก โหลดแอปเข้ามาใหม่เนี่ย มันก็จะได้ของขวัญผู้เล่นใหม่เห็นไหม น้องๆก็จะรับได้จากทางด้านซ้าย รับเพชร รับ coin ได้ แล้วก็มันจะมีภารกิจให้เล่นมากมาย เช่นเป็นเกมดัมมี่ โป๊กเกอร์ น้ำเต้าปูปลาอะไรเงี้ย สามารถเล่นได้ แต่ไม่ใช่การพนันนะ เราสามารถนำเหรียญทองด้านบนด้านซ้ายเห็นไหม นำไปเล่นเกมพวกนี้แล้วเราก็จะได้รับ coin มา ต่อไปนะคะ วิธีการนำ coin มาแลกของรางวัลสามารถแลกอะไรได้บ้าง คลิกตามพี่เลยนะ คลิกไปด้านบนมุมขวาเห็นไหม ที่มี coin 600 แล้วก็คลิกที่นิ้วชี้ตรงค่าโทรเลยนะ พอกดเข้าไปมันจะขึ้นที่ระบบแลกนะทุกคนเห็นไหมมันจะมีทั้ง นำ coin มาเติมเงินมือถือ แล้วก็นำมาแลกบัตร True Money Wallet ได้ด้วยนะ ก็กดเข้าไป อันนี้เราก็สามารถเติมเงินมือถือได้ ถ้าเรามี coin พอนะ เห็นไหม 3,000 ถ้ามี 3,000 coin สามารถแลกได้ 30 บาทค่าโทร ถ้ามี 5,000 coin แลกได้ 50 ถ้ามี 10,000 coin แลกได้ 100 บาท ต่อไปเป็นหน้าแลกบัตร True Money Wallet นะ เข้าไปนะก็จะมี 3 ทั้งหมด 3 ราคา ราคา coin ที่จะต้องใช้ 15,000 coin จะแลกได้ 150 บาท True Money Wallet 30,000 coin จะแลกได้ 300 บาท True Money Wallet แล้วก็ 50,000 coin จะแลกได้ 500 บาท True Money Wallet นะทุกคน แอปเกมนี้นะคะ เกิดใครอยากได้ coin มาก ก็ต้องเล่นเกมบ่อยๆนะทุกคน มันก็จะได้ coin มา แล้วเราก็จะนำไปแลกรางวัลได้ ก็วิธีง่ายๆที่จะได้ coin ก็คือที่ทุกคนต้องทำเลยก็คือการเชิญผูกรหัสนะ ก็เข้าไปมุมบนด้านขวา คลิกคำว่าเชิญ แล้วก็คลิกคำว่าผูกตัวสีเขียว แล้วก็ใส่รหัสเชิญของพี่นะ ก็จะได้รับ coin ไปฟรีๆเลยนะทุกคน แล้วก็เราก็ต้องไปเล่นกิจกรรมทุกวัน กิจกรรมไหนมี coin ให้เก็บแล้วก็ต้องไปเล่นนะทุกคน เพื่อที่เราจะได้รับ coin มา แล้วก็นำไปแลกของรางวัลนะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นแอปหาเงินออนไลน์นะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ